สบายดีพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวในช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นมื้อนี้สาวบัวก็สิมาอัปเดตเนาะอ่าเกี่ยวกับประตูเนาะที่ว่าเฮาเฮาได้ถ่ายไปเมื่อวานนี้ว่าหลังจากเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่เนาะพี่น้องมันสิเป็นหน้าตาแบบใดเนาะก็ สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะอันนี้คือเป็นฝีมือของบ่าวใบเนาะพี่น้องคือแต่ก่อนนี่มันสิเป็น มันมันมันสิเป็นอัน อยู่หม่องนี้เนาะพี่น้อง มันสิบ่เป็นแบบนี้เนาะเขาเจ้าสิเอาท่อ พี วี ซี เอาท่อ พี วี ซี นั่นมามา มัดติดกับอันนี้ไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องบัดทีนี้บ่าวใบเราก็เลยมาเฮ็ดใหม่ก็คือเป็น โครงเหล็กไปเลยเนาะพี่น้องจากแต่ก่อนนี่เป็นท่อ พี วี ซี เนาะพี่น้องบัดทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนจากท่อ พี วี ซี มาเป็นโครงเหล็กให้มันแน่นหนาเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ก็มีการเชื่อมเหล็กมีการตัดมีการอิหยังเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นี่แหละก็ฝีมือแบบบ้านๆเนาะพี่น้อง นี่แหละถึงสิบ่สวยงาม แต่ว่ามันก็ คิดว่าน่าสิทนทานนะเนาะพี่น้องเอาเอาคุณภาพดีกว่าเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะอันนี้ก็เป็นฝีมือ บ่าวใบเนาะพี่น้องเห็นบ่ จากแต่ก่อนเนาะพี่น้องเป็นเป็นประตูแบบว่าบ่ได้มาตรฐานเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ สามารถเปิดเข้าเปิดออกแบบง่ายๆเนาะแต่ก่อนนี่ต้องมีการงัดการแงะการดึงการนี่ยังเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้คือสบายๆแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นี่แหละก็คือเป็นความสามารถแบบว่าเฉพาะตัวเนาะพี่น้องก็คือแบบว่า คนเฮานี่คนคนหนึ่งนี่เนาะพี่น้องก็สามารถเฮ็ดอิหยังได้หลายๆอย่างเนาะพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับใจมักนำเนาะพี่น้องถ้าใจมักนี่ เฮ็ดหยังก็คือได้เบิดพี่น้องเนาะ ถ้าใจบ่มักก็คือว่าละเป็นก็ว่าบ่เป็นเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าคนใจมักนี่คือเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ก็คือลุยอย่างเดียวเนาะพี่น้องคือจังบ่ใบนี่แหละเนาะคือเราก็เก่ง เก่งก็บ่เก่งหรอกพี่น้องแต่ว่าหาก เราเป็นคนแบบ แบบมักมักสรรหาเฮ็ดแบบนี้เนาะเรามักแบบว่าทดสอบฝีมือเนาะพี่น้อง เนาะ เนาะพี่น้อง สาเหตุที่เฮ็ดประตูก็คืออย่างที่เว้าไปเนาะพี่น้องนกมันมักเข้ามาจิกผักอ่อนๆในนี่เนาะพี่น้อง จิกผักอ่อนๆในโรงเพาะกล้าผักเฮาเพราะฉะนั้นเฮาก็เลยต้องมีประตูแบบนี้ กันทั้งนกแล้วก็กันเทิงพวกแมลงพวกอ่า ผีเสื้ออิหยังต่างๆเนาะพี่น้องที่ว่ามันสิมาไข่แล้วก็เฮ็ดให้มันมีหนอนแล้วก็มันสิมาทำลายพืชผักของเฮาเนาะพี่น้อง เนาะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นว่าได้หมดถ้าสดชื่นเพิ่นว่าพี่น้องพันนาพันนา คือก็ยอมรับเนาะพี่น้องว่าเราก็ เราเราก็มีฝีมือทางทุกด้านแหละแต่ว่าอาจสิบ่บ่ส่ำช่างโดยเฉพาะแหละเนาะพี่น้องแต่ว่า เท่าที่สังเกตเห็นเนาะเราได้เบิดช่างเหล็กช่างปูนช่างไม้ช่างน้ำประปาได้เบิดพี่น้องครบจบในคนคนเดียวเนาะพี่น้องก็คือว่า สารพัดประโยชน์เนาะพี่น้อง เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าประตูที่ว่า เบาใบเฮ็ดนี่มัน มันเป็นจังไดเนาะพี่น้องก็คือจังพี่น้องเห็นไปแล้วเนาะพี่น้อง อ่า ถ้า ผู้ใดที่ว่าเบิ่งคลิปอยู่เนาะพี่น้องถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมเนาะพี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือว่าถ้าสิให้ดีก็กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้อง